สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เก่งมีทริคดีๆสำหรับนักช็อปมาบอกกันอีกแล้ว โดยเฉพาะใครที่ช็อปออนไลน์กับ Lazada ปีที่แล้วเนี่ยเก่งเคยมาบอกไปแล้วว่าเรามีวิธีการลดจุกๆแบบหกต่อใช่ไหม ปีนี้บอกเลย เก่งมีวิธีการลดทำให้เราได้ส่วนลดแบบฟินๆกับ Lazada Daily Cashback มาบอกกันค่ะ ส่วนจะทำยังไงต้องไปกดตรงไหน จะลดได้ขนาดไหน เดี๋ยววันนี้มาดูวิธีการไปพร้อมกันเลยนะ ก่อนอื่นนะคะ เปิดแอป Lazada เข้ามาแบบนี้ก่อนค่ะ เราก็จะเห็นกับนี่ไอคอนเงินคืนทุกวันสีชมพูเหมือนเสื้อที่เราใส่อยู่ตอนนี้นะคะ กดเข้าไปเลยจึ้ง นี่มันก็จะมีด้านบนค่ะ ต้องสะสมเงินคืน เท่านี้เพื่อได้รับเครดิตรางวัลเท่านี้ ไอ้ตรงเนี้ยหลายๆคนอาจจะงงว่ามันคืออะไร ขออธิบายก่อนว่าการที่เราจะได้เครดิตตรงนี้มาเนี่ย ก็คือเราต้องซื้อของที่อยู่ในแคมเปญนี้นะคะคำว่าแคมเปญนี้ก็คือสินค้าใดๆก็ตามที่มีโลโก้นี้ เงินคืนทุกวัน อ่า ถ้าเจอโลโก้นี้กดซื้อปุ๊บ มันจะทำการคืนเงินให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดที่เราจ่าย อย่างเช่น เราซื้อ สองร้อย เราจะได้รับเครดิตตรงเนี้ย ยี่สิบ โดยเครดิตขั้นต่ำที่จะสามารถเอาไปใช้ลดได้ก็คือ ยี่สิบ นะคะ อย่างสมมุติว่าตรงเนี้ยพอเราซื้อเสร็จปุ๊บ อ่า ได้ ยี่สิบ สามารถถอนออกไปใช้เป็นส่วนลดได้ในครั้งต่อไปแล้วเนี่ยนะ เวลาที่ครั้งหน้าเราเข้ามาซื้อของเสร็จ เราก็จะมีกดรับเงินคืนตรงนี้ได้ พอกดรับเงินคืนเสร็จ อย่างสมมุติว่าเราซื้อของไป หนึ่งร้อย มันก็จะลดให้ ยี่สิบ ทันที เออ อย่างนี้เป็นต้นลด ยี่สิบ บาท แต่ยังไม่หมดแค่นั้นค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราไม่เคยถอนออกไปใช้เลย มีความอดทนเป็นอย่างยิ่ง หรือมียอดใช้จ่ายที่สูงเป็นอย่างยิ่งก็ได้นะ อย่างใดอย่างหนึ่ง เราก็ไปให้ถึงนี่ ขีดตรงนี้ก็คือ สามร้อย ถ้าเราสะสมไปได้จนถึง สามร้อย บาทปุ๊บ Lazada จะมีโบนัสตีบวกให้เราอีก ห้าสิบ บาท นั่นหมายความว่าจากที่เราจะลดได้ สามร้อย ตามปกติก็จะได้เป็น สามร้อยห้าสิบ แต่มันไม่ได้สะสมได้สูงสุดแค่ สามร้อย เท่านั้นนะคะ เราสะสมสูงสุดได้ สามพัน บาท แต่อันนี้เราจะสะสมได้สูงสุดวันหนึ่ง ห้าร้อย นั่นหมายถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเท่ากับว่าซื้อของ ห้าพัน ได้เครดิต ห้าร้อย อ่า แบบนี้นะคะ สะสมได้ต่อวันไม่เกิน ห้าร้อย แต่ตลอดทั้ง ทั้งรอบเนี่ยได้สูงสุด สามพัน ถ้าสมมติว่าตีซะวันนี้ซื้อของไป ห้าพัน ก็ได้เครดิตเลย ห้าร้อย นะคะ แล้ว Lazada ก็จะบวกให้อีก ห้าสิบ บาท อ่ะ เกินจาก สามร้อย ขึ้นไปบวกให้อีก ห้าสิบ บาท ก็จะเป็น ห้าร้อยห้าสิบ ครั้งต่อมาเวลาที่เราจะมาซื้อของอะไรก็กดรับเงินคืนได้เลยนะ แต่ก็มีข้อแม้อยู่นิดนึงนะคะ เวลาที่เรากดรับเงินคืนตรงนี้ ถ้ายอดในเนี้ยมีอยู่เท่าไหร่ ก็คือต้องรับยอดเต็มเท่านั้น สมมติยอดมี สามร้อย ก็ต้องรับ สามร้อย เป็นคูปองหนึ่งใบ เราไม่สามารถแบบขอแบ่งเป็น หนึ่งร้อ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่ได้ ต้องเป็นยอดเต็มจำนวนเท่านั้นนะคะ ดังนั้นเวลาที่เราเอาไปใช้เนี่ยเราก็ต้องคำนวณแล้วว่าอ๋อโอเค ฉันจะมีการซื้อของยอดประมาณเท่านี้ใช้คูปองแบบนี้ถึงจะคุ้ม ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราจะซื้อของพันหนึ่งอ่าแลกสามร้อยใบหนึ่งใช้ได้เลย อันเนี้ยคุ้ม แต่ถ้าเราจะซื้อของแบบ สามร้อย ฉันมีคูปองสามร้อยห้าสิบ ทำไงดีอ่ะ วิธีการแก้ง่ายมากค่ะ ช็อปอีก กดใส่ตะกร้าอีก เอาให้คุ้ม เอาให้ครบ ไม่งั้นก็ไม่คุ้มถูกไหม ก็ต้องกดใส่ตะกร้าเข้าไปอีกค่ะ โดยเมื่อเราทำการช็อปครั้งแรก แล้วก็ได้รับเครดิตเงินคืนไปแล้วเนี่ยนะคะ เราสามารถทำแคมเปญได้ภายใน สามสิบ วัน แล้วเมื่อกด redeem ได้รับตัวเงินคืนตรงนี้ออกมาเรียบร้อยแล้ว เรายังไม่ต้องช็อปทันทีก็ได้ เก็บเอาไว้ก่อนก็ได้นะคะ เอาไว้ตัดสินใจแบบ เอ้ยยอดวันนี้น้อยอะเอาไว้แบบเดี๋ยวมียอดใหญ่ค่อยใช้ก็ได้เหมือนกัน แต่ต้องใช้ภายใน สิบห้า วันนะจ๊ะ ทีนี้อีกหนึ่งอย่างที่หลายๆคนสงสัยก็คือถ้าสมมติว่าอ่ะเรากด redeem ครบไปแล้วอ่ะโควต้ารอบนี้ แล้วเราจะเล่นได้อีกไหมอ่ะหรือว่าแบบมันเป็นแค่รอบเดียวแล้วจบเลย ต้องบอกว่า Lazada ใจดีมาก เล่นได้เรื่อยๆ ไม่ได้มีวันหมดอายุ ไม่ได้มีกำหนดการว่าจะปิดเมื่อไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าอุ๊ยช็อปเต็มยอดไปเรียบร้อยแล้ว มันก็จะเริ่มรอบใหม่ให้เราทันที อันนี้ไม่ต้องกังวลเลย เห็นไหมคะ ง่ายๆแค่นี้เอง วิธีการที่จะช็อปแบบคุ้มๆ คือยังไงเนี่ยของเราก็ต้องซื้อนะ เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แค่แบบของฟุ่มเฟือยเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ แต่ของกินของใช้เดี๋ยวนี้ก็สั่งผ่านแอปเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นในยุคเศรษฐกิจแบบนี้อะไรประหยัดได้ช่วยกันประหยัด ถ้ามีวิธีการลดจุกๆแบบนี้ก็ใช้เถอะค่ะ หรือบอกเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งก็ได้นะ อย่างเวลาที่เราเตรียมจะเก็บเครดิตอะลองดูก็ได้กะคำนวณเวลาก็ได้ว่าเฮ้ยมันใกล้ช่วงเทศกาลลดหนักๆหรือยังลดหนักๆก็เช่น สองเดือนสอง สามเดือนสาม หรือมีนาคมนี้จะมีครบรอบ สิบ ปี Lazada วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนะคะ Happy Birthday สิบ ปีแน่นอนมันต้องจัดลดหนักลดใหญ่อยู่แล้ว เตรียมตัวเก็บคูปองเอาไว้ได้เลย พอเก็บเสร็จปุ๊บ แล้วก็ไปแลกใช้วันนั้นมันก็จะกลายเป็นโอ้โหลดในลดในลดในลดคุ้มจุกๆกันไปแบบนี้นะคะอ่ะลองเอาไปดูแล้วกันนะ อยากได้ของอะไรดูก่อนเลยค่ะ มีโลโก้เงินคืนทุกวันด้วยหรือเปล่าจะได้คุ้มกันอีกหนึ่งต่อนะคะสำหรับการช้อปปิ้งกับ Lazada ส่วนถ้าเกิดใครไปช็อปมาแล้วได้ลดจุกขนาดไหนเอามาบอกเอาไว้ในคอมเมนต์หน่อยนะ หรือถ้าเกิดใครมีวิธีการช้อปปิ้งที่แบบว่าโอ้โหต้องทำแบบนี้ค่ะพี่บอกเลยคุ้มสุดๆเอามาคอมเมนต์กันได้ค่ะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เราจะมีทริคดีๆ รวมถึงมีเรื่องราวดีๆมาแชร์กันแบบนี้เรื่อยๆเลยนะ